ว่างจากงานวานไถ จะร้อยมาลัยสักพวงใส่คองามๆหอมๆเส้นหมี่โคราช กินกับแกงผักหวาน ก็คือลวกมาก่อนใส่ถุงมา แล้วฉันจะกินหมดไหมนี่นะ หมี่โคราช แกงใส่ลูกชิ้นแกเอ้ย นี่มีลูกชิ้นจ้ะ นี่ลูกชิ้น อ่ำ หมี่โคราช กินตามทุ่งไร่ทุ่งนาแกเอ้ย อร่อยดีแท้ๆแกเอ้ย มากินกับฉันเด้อ แม่เจ้าเว้ย ตอนมะขาม อร่อย ทอมมี่จะกินได้นี่ ทอมมี่จะกินได้ เดินมา ลูกชิ้นลูกงามๆ จักลูก อ้ำ อร่อย มากินละกันเลย ลืมบอก ใส่เห็ดขอนดา แกงผักหวานกับเห็ดนี่มันของคู่กันเนาะ ฉันก็เลยใส่ลูกชิ้นมาดาแกเอ้ย เห็ดขอน เห็ดขอน ลูกชิ้น เนาะ อ้ำ